สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก อี ดี เอ International นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะก้าวสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ ได้อย่างไร วันนี้จะพูดถึงโรงงานและอุตสาหกรรมที่ยังไม่มีระบบ SCADA ยังไม่มีไม่มีระบบ Monitoring System อย่างมากก็เป็นแค่ระบบ HMI Monitor เครื่องจักรง่ายๆนะครับ แต่ยังไม่ได้รวมศูนย์ ในแต่ละวันมีข้อมูลจำนวนมากที่เราจำเป็นที่ต้องตรวจสอบ อย่างน้อยก็เพื่อการซ่อมบำรุง เพื่อไม่ให้เกิด downtime เพื่อไม่ให้เครื่องจักรเกิดขัดข้อง และทำให้ระบบการผลิตนะผลิตต่อไม่ได้ ซึ่งจะทำให้เราสูญเสียมูลค่ามหาศาล เพราะว่าเราไม่สามารถผลิตสินค้าได้ตรงตามความตรงตามระยะเวลาที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้กำลังการผลิตของเราลดน้อยลงกว่าความเป็นจริง เมื่อกำลังการผลิตของเราลดน้อยลงนะครับ เราส่งงานไม่ได้ตามระยะเวลา ความเชื่อมั่นต่อลูกค้าต่อผู้ถือหุ้นก็จะลดลง ดังนั้นเพื่อการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตนะครับ ระบบ SCADA จำเป็นมาก เพราะว่าระบบ SCADA จะรวมศูนย์ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เรามีในโรงงานในหน่วยงานของเรา ไม่เฉพาะแต่ในเครื่องจักรนะครับ สามารถที่ integrate กับข้อมูลด้านการผลิตข้อมูลฝ่ายจัดซื้อ ข้อมูลฝ่ายส่งสินค้าหรือ Customer Service ได้หมดนะครับ สามารถ integrate แล้วนำมาสรุปเป็นข้อมูลที่สำคัญเพื่อให้ผู้บริหารแต่ละระดับสามารถใช้ในการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นประโยชน์หลักๆของ Thailand สี่จุดศูนย์ หรืออุตสาหกรรมที่เข้าสู่ระบบ SCADA นี่ก็คือ หนึ่ง ช่วยเพิ่มศักยภาพการผลิตนะครับ ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นต่อลูกค้าและนักลงทุน ทำให้เรามีขีดความสามารถในระดับเดียวกันหรือมากกว่าคู่แข่งในท้องตลาด และทำให้เรารู้ข้อด้อยข้อเสียในระบบของเราได้อย่างชัดเจน ระบบทุกส่วนทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันและมีความรวดเร็ว ที่สำคัญคือช่วยลดต้นทุนการผลิตในระยะยาวได้ ในแต่ละวันเรามีสัญญาณจำนวนมากนะครับ จากทุกๆส่วนในโรงงานของเรา ซึ่งวิศวกรและก็ฝ่ายปฏิบัติงานเนี่ยจำเป็นที่ต้องตรวจสอบ แต่เขาจะตรวจสอบได้ทั่วถึงหรือเปล่า ถ้ามีเครื่องจักรจำนวนมาก มีเซ็นเซอร์ มีมอเตอร์ มีตัววัด temp วัด pressure อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย รวมทั้ง Facility ที่สำคัญ เช่น ระบบปรับความร้อนเย็น steam boiler ต่างๆ เหล่านี้ถ้าเกิดว่าขัดข้อง หรือว่ายังไม่ขัดข้อง แต่มีเหตุให้ทราบว่าในอนาคตจะต้องขัดข้องแน่ๆเนี่ย เราจะส่งทีมงานไปตรวจซ่อมได้ทันเวลาได้ทันท่วงทีหรือไม่นะครับ สัญญาณเหล่านี้ในแต่ละวันมีจำนวนมากมาย ดังที่เห็นในตัวอย่างนี้นะครับ เช่น Sensor Actuator พี แอล ซี Machine รายการผลิต Transaction Recorder Recipe สูตรการผลิต Plant Data Production Data เอกสาร และอื่นๆอีกมากมาย มีจำนวนมาก ข้อมูลเหล่านี้แหละที่เป็น Big Data ที่เราจะนำมากลั่นกรองเป็นข้อมูล เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานและผู้บริหารแต่ละระดับสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรงและแม่นยำ เราจะก้าวสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ หรืออุตสาหกรรมแบบ SCADA ได้อย่างไรนะครับ ใน ตอนแรกเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าในโรงงานของเรามีอะไรอยู่บ้าง มีเซนเซอร์ actuator มี พี แอล ซี อะไรอยู่บ้างนะครับ พวกนี้แหละนะครับ จะนำสัญญาณส่งมาให้กับระบบ SCADA ของเราได้นะครับ ผ่านช่องทาง เช่น OPC Server Driver เอส เอ็น เอ็ม พี BACnet ซึ่งต่างๆเหล่านี้มันคืออะไร มันคือโปรโตคอลในการสื่อสารกับอุปกรณ์ของเรา ยกตัวอย่างเช่น นึกภาพนะครับเทียบได้กับเมื่อเวลาเรามีปรินเตอร์ คอมพิวเตอร์ของเราจะติดต่อกับปรินเตอร์ได้ก็โดยการผ่าน driver driver นี่ก็เปรียบเสมือนโปรโตคอลในการสื่อสารนั่นเองนะครับ เพื่อติดต่อไปยังปรินเตอร์เพื่อสั่งพริเพื่อสั่งพิมพ์ ดู status ว่าตอนนี้เครื่องพิมพ์ว่างหรือเปล่า เกิดเหตุขัดข้องหรือเปล่า เป็นต้น ระบบ SCADA กับระบบอุตสาหกรรมของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามี device device ต่างๆ มากมาย เครื่องจักรมี พี แอล ซี อยู่ มี controller อยู่ boiler มี temperature controller อยู่ มีสัญญาณ temperature มีสัญญาณ input output จาก boiler นั้นๆนะครับ หรือถ้ายังไม่มีอยู่ เราก็สามารถที่จะหาตัว พี แอล ซี หรือ Remote ไอ โอ เพื่อมาเก็บสัญญาณจากเครื่องจักรนะครับ เช่น วัด temperature วัด speed วัด pressure นะครับ แล้วก็ส่งมาให้ SCADA โดย SCADA นี่ก็จะมีโปรโตคอลในการติดต่อกับอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ เช่น OPC OPC ยู เอ Web Service เอส เอ็น เอ็ม พี BACnet และอื่นๆอีกมากมาย เมื่อนำข้อมูลผ่านโปรโตคอลเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งโปรโตคอลเหล่านี้นะครับ ก็จะทำงานอยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์หรือคอมพิวเตอร์ workstation ขึ้นอยู่กับขนาดสัญญาณของเรานั่นเอง สัญญาณเหล่านี้ก็จะถูกนำเข้ามานะครับ เก็บประมวลผลแสดงผล แสดงผล เช่น ในรูปแบบของอะไรล่ะนะครับ ในรูปแบบของกราฟิก ในรูปแบบของชาร์ตนะครับ ในรูปแบบของ alarming แล้วก็เก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูล เพื่อสรุปเป็น report ให้เราไว้ด้วยอีกต่างหากนะครับ เราสามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังอะไรต่างๆได้ ส่วนถ้าเรามีผู้ปฏิบัติงานจำนวนมากหลายแผนก เราอาจจะเพิ่ม Client ขึ้นมานะครับ เป็น Client ที่เป็น Dashboard Overview ให้กับแผนกต่างๆ เป็น Report ที่ส่งอัตโนมัติทุกเช้า หรือเมื่อมีเหตุการณ์ขัดข้อง หรือเมื่อมีเหตุการณ์ตามเงื่อนไขเกิดขึ้น ก็จะส่ง report เหล่านี้ เช่นเป็น Excel ไฟล์ เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ให้กับผู้ปฏิบัติงาน ให้กับผู้บริหารที่เกี่ยวข้องนะครับ เหมือนมีเลขาส่วนตัว ทุก เจ็ดโมงเช้าเลขาคนนี้นะครับ จะทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลนะครับ วิเคราะห์และก็สรุปเป็นรายงานให้กับผู้ปฏิบัติงานแต่ละฝ่ายให้กับผู้บริหารแต่ละท่านนะครับ โดยส่งเป็นอีเมลไปเป็นต้น หรือเก็บไว้ในโฟลเดอร์กลางที่ผู้ปฏิบัติงานแต่ละแผนกนั้นรับผิดชอบอยู่ เราก็จะได้เห็น status และข้อมูลทั้งหมดในโรงงานของเรานะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น มีเหตุการณ์สำคัญอย่างไร เราสามารถ drill down ลงไปดูในรายละเอียดของจุดนั้นๆนะครับ ระบบทุกส่วนที่เป็นข้อมูลสำคัญ เราสามารถที่จะเห็นได้จากแดชบอร์ดที่ Control Center หรือที่ Client แต่ละ Client เราสามารถรับทราบข้อมูลเหล่านี้ผ่านแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนได้ รู้ทุกความเป็นไป ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะทำงานอยู่ในสถานที่หรือนอกออฟฟิศก็ตาม ทีนี้เราจะเริ่มต้นยังไงนะครับ นึกภาพในโรงงานของเรามีเครื่องจักรอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเครื่องจักรเหล่านั้น เราลองดูซิว่ามันมี พี แอล ซี อยู่ใช่ไหม ส่วนใหญ่จะมี พี แอล ซี มี Controller อยู่ พี แอล ซี ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็อยู่ในตู้ควบคุม ซึ่งในตู้ควบคุมเหล่านี้นะครับ วิศวกรก็จะทราบว่าตัวไหนมี communication เอ่อ communication เป็นแบบใดนะครับ เป็นแบบ Ethernet หรือเป็นแบบ Serial เราสำรวจและเก็บข้อมูลนะครับว่าเครื่องจักรที่เราสนใจนะครับ หรือ เราต้องการที่จะรับทราบสัญญาณอะไรจากไลน์การผลิตนะครับ เราก็ให้วิศวกรหรือผู้ปฏิบัติงานนะครับ ที่รับผิดชอบเนี่ยสำรวจว่ามี controller หรือ พี แอล ซี อะไรอยู่บ้าง หรือตัวไหนที่ยังไม่มี สมมติตัวที่มีอยู่นะครับ ก็จดรุ่นจดยี่ห้อไว้นะครับ เพื่อส่งให้กับผู้จำหน่ายซอฟต์แวร์ SCADA ว่ายี่ห้อนั้นรุ่นนั้นสามารถติดต่อกับ SCADA ได้หรือไม่นะครับ ใน พี แอล ซี เนี่ยก็จะมี Communication Module อย่างเช่นในรูปนี้นะครับ ก็จะเป็น Ethernet Module ซึ่งเมื่อเสียบสายแลนมาแล้วนะครับ แล้วเอามาเสียบกับ Network ของโรงงาน Network ของโรงงานนึกภาพนะครับ ถ้าเราไม่อยากยุ่งกับ Network ที่มีอยู่แล้ว เราก็ซื้อเราเตอร์ซื้อ hub มาใหม่นะครับ ก็เสียบสายแลนจาก พี แอล ซี แล้วไปเข้า hub จาก hub ก็ไปเข้าคอมพิวเตอร์ที่จะทำหน้าที่เป็น SCADA เท่านี้ก็จะทำให้เราสามารถตรวจสอบสถานะสถานะนะครับ สัญญาณต่างๆจาก พี แอล ซี พี แอล ซี ตัวนี้ซึ่งรับสัญญาณนะครับ และทำหน้าที่ควบคุมเครื่องจักร ก็จะมีสัญญาณต่างๆ เช่น Speed Temp Pressure อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับสถสถานะการทำงานว่าตอนนี้ถึง process เท่าไหร่ อะไรยังไง เป็นต้นเหล่านี้ก็จะสามารถรับทราบจาก SCADA ได้ เราก็เอาสัญญาณเหล่านี้นะครับ นอกจากไปแสดงผลใน SCADA แล้ว เราก็เอาไปทำเงื่อนไขในการแจ้งเตือน เช่น เมื่อสัญญาณเกินระดับหรือต่ำกว่าระดับที่เรากำหนด ก็ให้แจ้งเตือนเป็นต้น พนักงานก็จะรับทราบ หรือเมื่อเครื่องจักรทำงานไปแล้วตามระยะเวลาที่เราระบุไว้ ก็จะให้มาเช็คซ่อมบำรุงเปลี่ยนอุปกรณ์นั้นๆ หรือเปลี่ยนถ่ายของเหลวนั้นๆ เป็นต้นตามระยะเวลาที่เครื่องจักรทำงานจริง ไม่ใช่ตามปฏิทินนะครับ แต่เป็นตามเวลา uptime ที่เครื่องจักรนั้นทำงานจริงๆ แบบนี้ก็จะช่วยลดต้นทุน ลด downtime ของเครื่องจักรของระบบการผลิตได้ เมื่อกี้พูดถึงเครื่องจักรที่มี controller มี พี แอล ซี อยู่แล้วนะครับ ที่ได้จากการสำรวจว่าเป็นยี่ห้ออะไร เป็นรุ่นอะไรบ้าง ทำออกมาเป็น list นะครับ แล้วก็ส่งให้กับผู้จัดจำหน่ายซอฟต์แวร์เพื่อให้เช็คนะครับ เราอาจจะไม่ได้ส่งให้รายเดียว ให้ส่งหลายๆรายเพื่อให้เขาเปรียบเทียบว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้สามารถติดต่อกับ SCADA ของเขาได้หรือไม่ ซึ่งปัจจุบันแล้วโดยส่วนใหญ่สามารถติดต่อผ่าน OPC Server ซึ่งเป็นมาตรฐานกลางได้ ทีนี้มาถึงเครื่องจักรหรือระบบการผลิตแบบดั้งเดิมที่ยังไม่มี พี แอล ซี ที่ยังไม่มี Controller ใดๆนะครับ เราก็ถ้าเราไม่อยากพิจารณาเปลี่ยนให้เป็นระบบอัตโนมัติที่มี พี แอล ซี เราก็อาจจะต้องการรับทราบสัญญาณ เช่น temperature pressure หรือกระแสไฟฟ้าที่เครื่องจักรตัวนั้นใช้ไปนะครับ เพื่อวิเคราะห์การใช้พลังงานว่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่า หรือเพื่อดู status ของเครื่องจักรนั้นๆว่าทำงานอยู่หรือเปล่า ทำงานวิ่งตัวเปล่า หรือว่ามี load อยู่ พูดถึงทำงานมีทำงานตัวเปล่า หรือทำงานมี load อยู่เนี่ยเราเทียบได้ยังไงนะครับ เวลาเครื่องจักรมี load อยู่ กระแสไฟฟ้าจะขึ้นถึงระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าทำงานแบบวิ่งตัวเปล่าไม่มี load อยู่ กระแสไฟฟ้าก็จะอยู่ในระดับต่ำนะครับ ถ้ามี load ก็จะอยู่ในระดับสูง แบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะตรวจเช็คจากระบบ SCADA ได้ ถ้าไม่มี พี แอล ซี ไม่มี Controller อยู่ทำยังไง เราก็ให้วิศวกรเนี่ยนะครับทำการค้นคว้าและจัดหาตัว Remote ไอ โอ หรือตัว พี แอล ซี นะครับ Remote ไอ โอ เนี่ยจะไม่ต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเขียน Interlock ไม่ต้องเขียนเงื่อนไขใดๆ รับสัญญาณแล้วก็สั่ง Output ออกไป ตัวนี้เป็น Remote ไอ โอ นะครับ หรือถ้าเป็น พี แอล ซี ก็สามารถเขียนโปรแกรมได้ว่าถ้า Contact ตัวนั้นตัวนี้ Status ตรงนั้นตัวนี้เป็น on เป็น off แล้วต้องการที่จะให้ทำอะไรต่อไป ให้ไปสั่งตัวนั้นสามวิแล้วไปปิดตัวนี้ แล้วรออีกห้าวิค่อยไปเปิดตัวนู้นตัวนู้นเป็นต้น อันนี้คือลักษณะของการโปรแกรมใน พี แอล ซี ดังนั้นถ้าเราต้องการรับสัญญาณมาดู Status หรือมาเพื่อวิเคราะห์ใน SCADA อย่างเดียว Remote ไอ โอ ก็เพียงพอ เพราะมีราคาถูกกว่าใช้งานง่ายกว่า แต่ถ้าต้องการเงื่อนไข ให้ควบคุมการทำงานเป็นระบบ Automation นะครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ก็เลือกใช้ พี แอล ซี ซึ่งจะต้องส่งคนไปฝึกอบรมการเขียนโปรแกรมด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีฮาร์ดแวร์พร้อมแล้วนะครับ ฮาร์ดแวร์ในที่นี้หมายถึงตัว controller ที่รับสัญญาณจากเครื่องจักร หรือ พี แอล ซี ที่มีติดอยู่กับเครื่องจักรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวบรวม controller ฮาร์ดแวร์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ติดต่อกับ SCADA Software ผ่าน Driver หรือ OPC Server แนะนำเป็น OPC Server นะครับ เพราะว่ามีความเร็วสูงกว่าเป็นมาตรฐานกลางนะครับ ไม่ได้อ้างอิงตามเทคโนโลยีของค่ายใดค่ายหนึ่ง ซึ่งตัว OPC Server เนี่ยจะต่อขยายในอนาคตได้อย่างง่ายดาย เช่นเรามี Client เรามี SCADA ที่เป็นหลาย ๆ SCADA เราก็สามารถที่จะให้ SCADA ต่าง ๆ เหล่านั้นมาเอาข้อมูลจาก OPC Server ก็คือซอฟต์แวร์ที่เป็นโปรโตคอลกลางตัวนี้ได้ ในอนาคตเราก็สามารถต่อขยาย Client หรือ Server ออกไปได้อีกนะครับ แล้วก็มี Client อยู่ต่างจังหวัดอยู่ในหน่วยงานนอกพื้นที่ สามารถ Access เข้ามาดูผ่านตัวแท็บเล็ตหรือเว็บได้ ทีนี้เราก็ต้องมานั่งคุยกันกับทีมงานวิศวกรของเรานะครับว่าผู้บริหารผู้บริหารหรือผู้หัวหน้างานระดับต่างๆเนี่ยจะใช้ SCADA เพื่อปรับปรุงการผลิตของเราได้ยังไง หนึ่ง. เพื่อลด downtime ก็จะต้องมีการแจ้งเตือนใช่ไหมครับ ก็จะต้องมีเงื่อนไขในการแจ้งเตือน เช่น ถ้า temperature สูงเกินไประดับน้ำมันไฮดรอลิกต่ำเกินไป ให้แจ้งเตือน ต่างๆ เหล่านี้เราสร้างเป็นเงื่อนไขไว้ใน SCADA ก็จะสามารถรับทราบข้อมูล เพื่อให้ไปตรวจซ่อมก่อนที่มันจะพัง เพื่อไม่ให้เกิด downtime เกิดขึ้น เพื่อให้ uptime ของระบบผลิตของเราเนี่ยสูงกว่าที่ผ่านๆมา ก็จะสามารถรองรับออเดอร์รองรับการผลิตสินค้าได้มากขึ้นกว่าเดิม เราต้องการดูstatus ของระบบการผลิตในรูปแบบกราฟิกที่เข้าใจง่าย เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานโอเปอเรเตอร์ที่ไลน์การผลิตนั้นๆ สามารถดูได้ ก็ออกแบบกราฟิกให้ทางฝ่ายวิศวกรออกแบบกราฟิก ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าวิศวกรของเราเนี่ยจะออกแบบได้ยังไง เพราะว่าผู้ผลิตซอฟต์แวร์แต่ละเจ้านะครับ เวลาเขาขายซอฟต์แวร์แล้ว เขาก็จะมีบริการ training อบรมให้นะครับ หรือ support วิธีการใช้งานให้นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังสามารถดูสัญญาณเรียลไทม์จากระบบ SCADA ได้ด้วย ข้อมูลต่างๆ จะรวบรวมมาที่ส่วนกลาง เพื่อให้เราสามารถตรวจสอบความเป็นไปในระบบในโรงงาน ในหน่วยงานของเราได้อย่างทั่วถึงและฉับไว อันนี้ก็จะเป็นไอเดียสำหรับท่านผู้ประกอบการที่ต้องการจะเข้าสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับ สรุปขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือ เราจะต้องสำรวจสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ จดยี่ห้อจดรุ่นไว้นะครับ list ออกมา และส่งให้ผู้จัดจำหน่ายซอฟต์แวร์ตรวจสอบว่าสามารถเข้ากันกับระบบ SCADA ได้หรือไม่ ระบุความต้องการนะครับว่าเราต้องการตรวจสอบเครื่องจักรตัวไหน ลายการผลิตไหนบ้าง ลายการผลิตนั้นๆ มี controller หรือยัง หรือยังไม่มี ถ้าไม่มีจัดหามานะครับ โดยเลือกใช้โปรโตคอล เลือกใช้ฮาร์ดแวร์ที่เป็นมาตรฐานกลางนะครับ หมายถึงสามารถสื่อสารด้วยโปรโตคอลที่ Open นะครับ ไม่ยึดติดอยู่กับค่ายใดค่ายหนึ่ง จากนั้นก็ประชุมทุกฝ่ายร่วมกันนะครับ แล้วก็มอบหมายให้ วิศวกรหรือผู้ปฏิบัติงานนะครับ ลองสร้างระบบ SCADA ขึ้นมานะครับ โดยเราไม่ต้องซื้อซอฟต์แวร์ เราใช้ demo ที่แต่ละค่ายแต่ละ SCADA เนี่ยมีอยู่ เอามาทดสอบใช้งานก่อนว่าเชื่อมโยงกับฮาร์ดแวร์ของเราได้หรือไม่ ยากง่ายหรือมีประสิทธิภาพเพียงใด เราก็จะได้เห็นกัน จากนั้นก็จะซื้อและส่งพนักงานไปฝึกอบรม เพื่อนำมาต่อยอดสร้างระบบ SCADA หรือถ้าเราไม่ต้องการทำเอง ก็ จัดหาผู้รับเหมามาดำเนินการให้ โดยที่เราก็จะต้องทำ requirement ว่าเราต้องการรู้อะไรบ้างนะครับ ต้องการตรวจสอบตรงไหนตรงไหนบ้าง ต้องการรูปแบบกราฟิกคร่าวๆเป็นยังไง ต้องการรู้สัญญาณเรียลไทม์อะไรบ้าง และก็ต้องการรับทราบข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟน ผ่านแท็บเล็ต หรือผ่าน client แบบใดบ้าง นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียคร่าวๆของการก้าวสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ